ครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงแหล่งทุนนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับได้ ออกประกันภัยลดความเสี่ยงผู้ประกอบการประมง ลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติให้กับผู้ประกอบการประมงนะครับได้พูดคุยกับคุณมานพจินาไหมผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรในช่วงแหล่งทุนนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินเป็นกระปุกออมสินรุ่นตู้ เอ ที เอ็ม และก็รุ่นอาชีพในฝันนะครับเพียงสองรางวัลเท่านั้นมอบให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับ ทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับรวมถึงผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละหนึ่งท่านนะครับเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อ ของโครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้มีสวัสดิการแห่งรัฐในวงเงินสินเชื่อไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับซึ่งเมื่อรวมอายุของผู้ขอสินเชื่อกับระยะเวลาที่ต้องชำระคืนแล้วเนี่ย รวมแล้วต้องไม่เกินเจ็ดสิบปีนะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อในโครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยมีวงเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับซึ่งเมื่อรวมอายุของผู้ขอสินเชื่อกับระยะเวลาที่ต้องชำระคืนแล้วเนี่ย รวมแล้วจะต้องไม่เกินเจ็ดสิบปีนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อในโครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับผู้ที่จะขอสินเชื่อเมื่อรวมเมื่อเอาอายุของผู้ขอสินเชื่อกับระยะเวลาที่ต้องชำระคืนมารวมกันแล้วเนี่ยนะครับ จะต้องมีอายุไม่เกินเท่าไหร่นะครับมีอายุไม่เกินเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันเช่นเคยครับ ธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินพิเศษสองปีซึ่งมีให้เลือกทั้งแบบที่เป็นใบสลากแบบเดิมหรือว่าจะเป็นแบบสลากดิจิตอลก็ได้นะครับโดยธนาคารได้ขยายระยะเวลาในการออมออกไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ โดยสลากออมสินพิเศษสองปีนี้มีสิทธิ์ที่จะได้รับรางวัลมูลค่ารวมทั้งสิ้นหกสิบล้านบาทด้วยกันแบ่งเป็นรางวัลพิเศษจำนวนสิบรางวัลรางวัลละสามล้านบาทนะครับแล้วก็ยังมีสิทธิ์ถูกรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสามสิบล้านบาทรวมแล้วเป็นหกสิบล้านบาทอีกด้วยนะครับสนใจก็ออมผ่านธนาคารออมสินได้ทุกสาขาหรือว่าจะผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้นะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหรือจะเป็นทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก็ได้เช่นกันนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับ นายรักบรกิจโภคาธรกรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า Exim Bank นะครับ และนายทวีลาภฤทธาภิรมย์กรรมการและผู้จัดการธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยหรือว่า iBank ได้ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในโครงการส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการสินค้าฮาลาลสู่การส่งออกนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนด้านความรู้ด้านโอกาสทางการตลาดแล้วก็ด้านเงินทุนให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ของไทยเราให้สามารถพัฒนาสินค้าฮาลาลสู่ตลาดโลกได้ตามมาตรฐานสากลนะครับโดยเฉพาะการรุกตลาดใหม่และการค้าออนไลน์ทางแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซระดับโลก และพร้อมกันนี้ครับได้มีการจัดกิจกรรมการอบรมสัมมนาให้ความรู้เกี่ยวกับโอกาสและความท้าทายของสินค้าไทยในตลาดฮาลาลความรู้เกี่ยวกับเครื่องหมายฮาลาลรวมทั้งการเจาะตลาดกลุ่มลูกค้ามุสลิมผ่านช่องทางการค้าออนไลน์อีกด้วยนะครับ ธนาคารออมสินครับขอเชิญชวนออมเงินกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษแปดเดือนนะครับซึ่งจะให้อัตราดอกเบี้ย ที่สูงแล้วก็มีการขยายระยะเวลาการรับฝากออกไปนะครับโดยจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดสามสอง ต่อปีหรือว่าเทียบเท่ากับเงินฝากประจำที่ร้อยละ หนึ่งจุดห้าห้า ต่อปี ผู้ฝากครับเป็นบุคคลธรรมดาเมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับส่วนการฝากก็ฝากขั้นต่ำเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหรือจะเป็นทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เงินฝากมั่นคงฝากเงินมั่นใจที่ธนาคารออมสินรัฐบาลเป็นประกันนะครับ ธนาคารออมสินครับได้ มีการวางแผนการดำเนินงานในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับโดยการเตรียมออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนตามนโยบายของกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทย ด้วยการเปิดตัวบริษัทนันแบงค์ภายในไตรมาสสี่เพื่อเข้าแข่งขันในตลาดสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันนะครับโดยจะใช้มาตรการการลดอัตราดอกเบี้ยลงซึ่งจะสามารถให้บริการสินเชื่อรายย่อยได้อย่างครอบคลุมแล้วก็มีความเสี่ยงสูงขึ้นนะครับเป็นแหล่งเงินทุนที่มี ต้นทุนถูกลงและก็เป็นธรรมโดยจะใช้ Alternative Data อนุมัติสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชันซึ่งจะทำให้กระบวนการปล่อยสินเชื่อสามารถทำได้ง่ายขึ้นนะครับและยังมีการเตรียมที่จะขยายเป้าหมายของการปล่อยสินเชื่อ ของบริษัทมีที่มีเงินจำกัดนะครับซึ่งธนาคารออมสินได้ให้การสนับสนุนอยู่โดยสามารถโดยจะตั้งเป้าว่าจะมีการปล่อยสินเชื่อให้ได้ เจ็ดพัน ล้านบาทภายในปีนี้นะครับและนอกจากนี้ครับธนาคารยังมีแผนที่จะดำเนินงานเกี่ยวกับเรื่องของการสิ่งแวดล้อมด้านสังคมและก็ด้านธรรมาภิบาลอีกหลายโครงการด้วยกันโดยธนาคารจะยกระดับการเป็นการเคลื่อนที่เร็วเพื่อยกระดับการดำเนินงาน อี เอส จี in Action สานต่อธนาคารเพื่อสังคมสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ช่วงแหล่งทุนครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณมานพจินาไหมนะครับผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะครับเรื่องของการ ออกประกันภัยลดความเสี่ยงผู้ประกอบการ ลดความเสี่ยงจากภัยพิบัตินะครับสำหรับผู้ประกอบการประมงตอนนี้อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณมานพครับ
ครับสวัสดีครับคุณพีรพัฒน์ครับ
ครับ ครับที่มาที่ไปเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณมานพครับ
ครับก็ในเรื่องของโครงการประกันภัย เพื่อชาวประมงนะครับในภาคสมัครใจ ครับอันนี้ก็มีที่มาตั้งแต่ สมัยพายุที่เกิดขึ้นทางภาคใต้นะครับคุณพีรวัฒน์ครับตั้งแต่ปีหกสอง
ครับ โอ้เกิดประจำเลยนี่ฮะ
พายุปลาบกปลาบึกนะครับปีหกสองปลาบึกนะครับ ซึ่งทั้งนั้นก็ได้สร้างความเสียหายกับพี่น้องชาวประมงเรือประมงเครื่องมืออุปกรณ์ในการประมงนะครับ
ครับ
ซึ่งรัฐบาลก็เห็นว่าก็ควรจะ มีหลักประกันให้กับพี่น้องชาวประมงนะครับจึงมอบนโยบายให้กับคปภ
คปภ.ฮะ
นะครับ ครับคปภก็ได้ รับเรื่องมาแล้วก็หารือกับส่วนงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น สมาพันธ์ชาวประมงนะครับสมาคมประกันวินาศภัยรวมทั้ง ธกสนะครับก็ได้ได้ได้ร่วมกันออกมาเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับการประกันภัย
ครับ ฮะ
สำหรับกลุ่มชาว ประมงพื้นบ้านนะครับ เพื่อที่จะ ช่วยเหลือคุ้มครองกรณีที่พี่น้องชาวประมงได้รับความเสียหาย จากจากภัยธรรมชาตินะครับทั้งในส่วนของตัวเรือประมงแล้วก็
ครับ
การบาดเจ็บเสียชีวิตของของชาวประมงครับอันนี้อันนี้เป็นหลักการนะครับ จริงๆผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ออกมาตั้งแต่ตั้งแต่ปีหกสามแล้วครับคุณคุณพีรวัฒน์ครับ
ฮะ
เอ่อ เอ่อแต่เนื่องจากว่าในเรื่องของความรู้ความเข้าใจของพี่น้องชาวประมงอาจจะ เอ่อ
ยังไม่เข้าใจพอรายละเอียดตรงนี้นะฮะ อ้าวเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวลองต่อใหม่เพราะว่าเป็น ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการประกันภัยชาวประมงนะครับซึ่งก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าเรื่องของอุบัติเหตุเพศภัยอุบัติเหตุไม่เท่าไหร่แต่เพศภัยนี่เราไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่นะครับพอมาเปิดปุ๊บมัน มันเคลื่อนย้ายลำบากจะหลบมันก็หลบไม่ได้อะไรทำนองนี้นะฮะก็เลยทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาว่าพอเกิดความเสียหายปุ๊บเนี่ย สมัยก่อนคือเสียไปเลยนะครับไม่มีโอกาสได้กลับมาอีกเลยแต่วันณวันนี้ก็เมื่อมีประกันภัยเสร็จปุ๊บเนี่ยอย่างน้อยถ้าทรัพย์สินเสียหายยังมีการ จ่ายเบี้ยประกันมาให้ก็สามารถนำไปบรรเทาความเดือดร้อนได้นะครับใช้คำว่าบรรเทานะครับไม่ได้แปลว่าไปแก้ปัญหาอ่ะคุณ
ครับ ครับผม
เชิญต่อครับเชิญต่อคุณมานพ
ครับขออภัยนิดนึงนะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
สัญญาณขาดหายไปครับก็ก็ในลักษณะเงื่อนไขของของการประกันภัยนะครับ
ครับ
ก็ก็ผู้ประกันภัยก็จะต้องเป็นเจ้าของเรือประมงนะครับที่ที่มีสัญชาติไทย
ฮะ
แล้วก็ จดทะเบียนนะครับจดทะเบียนเรือกับ กรมประมงหรือกรมเจ้าท่านะครับ
ครับ
ในในเงื่อนไขของลักษณะการประกันประกันภัยก็ ก็เป็นในเรื่องของการ คุ้มครองนะครับเป็นเรื่องของการ คุ้มครอง ความเดือดร้อนในในเบื้องต้นนะครับเพราะว่าเบี้ยประกันก็ค่อนข้างจะถูกนะครับ
ครับ ฮะ
ก็ก็กำหนดไว้ว่าถ้าเรือขนาดไม่เกินสิบตันกรอสนี่ค่า เบี้ยประกันแล้วก็ค่าภาษีอากรต่างๆก็ สามร้อยยี่สิบสามบาทต่อหนึ่งปีนะครับ
ปีละนะฮะอืม
ครับปีละครับกรณีเรือขนาดใหญ่สิบตันกรอสขึ้นไปก็สี่ร้อยสามสิบบาทต่อปีนะครับ
ครับ
ครับลักษณะของการการคุ้มครองนะครับก็คุ้มครองสองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือคุ้มครองในเรื่องของ ตัวเรือที่ประสบความเสียหาย จากภัยพิบัติอุทกภัยวาตภัยพายุคลื่นลมแรง แผ่นดินไหวสึนามิต่างๆนะครับภัยธรรมชาติ
อืม
ที่ทำให้เรือเสียหายนะครับจนเรือสูญหายหรือว่าเสียหายจนไม่สามารถที่จะ ซ่อมแซมได้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะคุ้มครองเบื้องต้นนะครับเป็นเป็นเงินชดเชยลำละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับลำละ
ฮะ
หนึ่งหมื่น บาท ส่วนที่สองนะครับก็สำหรับผู้ที่ ผู้ที่เป็นเจ้าของเรือผู้ที่ขับเรือนะครับจำนวนจำนวนหนึ่งรายนะครับที่ที่เป็นเจ้าของเรือ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็มุ่งเน้นชาวประมง
พื้นบ้านฮะ
พื้นบ้านนะครับพื้นบ้านนะครับโดยโดยในส่วนของบุคคลนะครับก็จะค้ำประกันในลักษณะของการสูญเสียชีวิต การ สูญเสียในเรื่องของอวัยวะต่างๆนะครับสายตาหรือว่าการ ทุพพลภาพต่างๆนะครับจากภัยธรรมชาตินะครับในวงเงินคุ้มครองที่ ไม่เกินรายละ หนึ่งแสน บาทครับผม
อืมครับ ครับ
ครับอันนี้อันนี้คือเป็นเป็นลักษณะของการ การประกันนะครับ ในกรณีที่ถ้าการประกันในภาคสมัครใจนะครับที่ทางผู้เอาประกันสามารถที่ที่จะเอาความ คุ้มครองที่มีลักษณะที่สูงกว่านี้นะครับแต่ว่าอาจจะมีเบี้ยประกันที่ที่สูงขึ้นนะครับอันอันนี้ก็ ก็ พี่น้องชาวประมงก็สอบถาม
อืม
รายละเอียดที่ธกสได้นะครับแต่สำหรับโครงการนี้ครับเป็นโครงการที่เบื้องต้นนี้ครับที่จะดูแลบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวประมงครับผม
ขอเพิ่มได้นะฮะ ครับส่วนใหญ่เนี่ยชาวประมงพื้นบ้านเขาใช้เรือขนาดไหนฮะ
เออ จริงๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรือขนาดขนาดเล็กนะครับขนาดเล็ก
ไม่ถึงสิบตันกรอสฮะ
ไม่ถึงฮะไม่ถึงส่วนใหญ่ก็
ไม่ถึงใช่ไหมฮะเรือลำนิดเดียวพูดง่ายๆอืม
ครับ ครับลำเล็กๆฮะก็ก็มี ผู้ประกอบ <laughs> นั่งในเรือก็มีผู้ขับเรือหรืออย่างน้อยก็มีลูกเรือสัก
ฮะฮะ
คนหนึ่งอะไรประมาณนี้ฮะ
คล้ายๆเรือกอและนะฮะง่ายๆเครื่องติดท้ายอะไรเงี้ยนะประมงท้องถิ่น
ครับครับส่วนใหญ่ก็เป็นประมงท้องถิ่นฮะ ครับ
ออกจากทะเลไม่ได้ไกลอืมครับ
ครับ ครับ
เอ๊ะอย่างนี้เงื่อนไขที่เราทำมาเนี่ยตั้งแต่ที่เราทำมาเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็จริงๆนะครับก็อย่างที่นำเรียนนะครับว่าด้วย เราก็กำลังประเมินนะครับว่าเนื่องจากว่ามีผู้ให้ความสนใจก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ก็มีผู้ทำประกันอยู่แค่ประมาณ สองพัน กว่ารายนะครับทั้งประเทศเลยฮะ
อืม
สองพัน กว่าราย ซึ่งก็ส่วนหนึ่งนะครับก็อาจจะเป็นในเรื่องของการสื่อสารประชาสัมพันธ์ อาจจะไม่ทั่วถึง หรือว่าในลักษณะของการคุ้มครอง ในเรื่องของ ของการประกันนะครับอาจจะไม่จูงใจให้พี่น้อง เกษตรกรที่จะดำเนินการนะครับอันอันนี้เราก็กำลังประเมิน
อืม
ร่วมกับส่วนงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทผู้ผู้เอาประกันภัยนะครับหรือว่าทางคปภ.ครับผม
ครับ ครับมันจะเกิดจากอะไรจะได้ไปให้ถึงที่นะฮะซึ่งจริงๆถ้าเกิดชาวบ้านเขารู้อย่างคนที่เขารู้แล้วเขาทำประกันแล้วเนี่ยผลที่ได้เป็นยังไงบ้างครับคุณมานพก็เล่าให้ฟังไหมฮะ
ครับ ก็ ก็จริงๆในเรื่องของผู้ที่เอาประกัน สองพัน กว่ารายนะครับ ที่ประสบภัยจริงๆแล้วก็ได้รับเงินทดแทนก็จำนวนจำนวนน้อยฮะวันนี้วันนี้ก็มีความ
ครับ
ดำเนินการที่จะเคลมในเรื่องของการประกันแค่แค่แปดรายครับคุณธีรวัฒน์ครับ
แปดรายอืม
ครับผม
กับเป็นเป็นเหตุอะไรฮะ
ก็ก็ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นคลื่นลมในลักษณะนี้แหละครับคลื่นลมลักษณะในเรื่องของส่วนใหญ่ก็จะเป็น ความเสียหายบาดเจ็บของ ของคนขับเรือประมงมากกว่าครับ
อ๋อเกิดเกิดจากไอ้ภัยธรรมชาตินะฮะพูดง่ายๆ
ครับใช่ครับ
อืมครับซึ่งเราก็มีประกันให้เพราะฉะนั้นก็ถือว่าน่าสนใจดีเราตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างครับคุณมานพครับ
ครับ เอ่อจริงจริงๆก็ไม่ไม่ได้ตั้ง เป้าหมายไว้เป็นจำนวนรายนะครับก็คงจะ
ครับ
เอ่อคงจะอยากจะสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวประมงได้ เล็งเห็นถึงความสำคัญในการ สร้างหลักประกันความเสี่ยงนะครับโดยการใช้
ฮะ
การเข้าถึง การประกันภัยนะครับก็ก็เป็นเป็นภารกิจของทางธกสกับส่วนงานที่เกี่ยวข้องนะครับคงจะต้องได้ร่วมกันสื่อสารและก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเกษตรกรได้รับทราบอย่าง
ครับ
อย่างทั่วถึงต่อไปนะครับ
อืมครับมันจะคล้ายๆกับตอนที่เราออกประกันราคาพืชไม่ใช่ประกันพืชราคาพืชเอ่อประกันข้าวหรือประกันอะไรพวกช่วงแรกๆไหมฮะที่ชาวบ้านอาจจะยังไม่เข้าใจเท่าที่ควรนะคุณมานพฮะ
ครับก็ก็ต่างกับประกันข้าวคือคือประกันข้าวกับประกันข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี่เป็นนโยบายของรัฐนะครับซึ่ง
ฮะฮะ
ซึ่งส่วนหนึ่งรัฐรัฐจูงใจและเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของเบี้ยประกัน
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
นะครับก็ก็ส่งผลให้ทำให้มีปริมาณผู้เข้าถึงหลักประกันในส่วนนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะครับ
ครับ ครับแต่อันนี้ไม่เป็นภาคสมัครใจ
อันนี้เป็นภาคสมัครใจอย่างเดียวครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นก็แต่แล้วเขาก็ต้องเข้าใจแล้วครับว่าถ้าเกิดว่ามีประกันแล้วมันดีกว่าไม่ไม่มีประกันตรงไหนถูกไหมฮะเราต้องชี้แจงให้ข้อมูลตรงนี้
ครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้เจ้าหน้าที่ธกสในพื้นที่เนี่ยบอกกล่าวข้อมูลเหล่านี้ไหมครับ
ก็ก็คิดว่าถ้าถ้าดูตัวเลขดูผลการ ดำเนินงานนะครับก็คงเป็นประเด็นที่ทางเป็นการบ้านของทางธกสด้วยนะครับที่คงจะต้องไปสื่อสารสร้างความเข้าใจนะครับให้ให้พี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวประมงได้
ครับ
ได้รับทราบนะครับแล้วก็เข้าถึงหลักประกัน
ครับ
ครับพื้นที่ดำเนินการก็ก็จะเป็นพื้นที่ประมาณยี่สิบสองจังหวัดที่อยู่ชายฝั่งทะเลนะครับ
อืม ฮะ เป็นประมงทะเลทั้งหมดเลย
ครับเป็นประมงทะเลอย่างเดียวเลยครับประมงชายฝั่ง
ครับรวมทะเลสาบสงขลาด้วยไหมฮะ
เออ รวมรวมอยู่ด้วยครับรวมอยู่ด้วยครับ
เพราะเขาจะมีลักษณะพิเศษไม่ใช่อะไรผมต้องถามกันติดทั้งทะเลหลวงเพราะบางทีก็เอาทะเลหลวงก็ได้ออกไม่ออกก็ได้แล้วแต่อย่างนี้นะเลยต้องถาม
ก็
นะฮะทีนี้
เออไม่ไม่ได้ระบุละเอียดถึงขนาดนั้นครับ
อ๋อฮะเอาเป็นว่าเป็นจังหวัดริมทะเลก็แล้วกันนะครับง่ายๆ
ครับ ใช่ครับ
นะครับส่วนบริษัทที่มาทำมามาประกันรับประกันนี่เป็นอะไรฮะทิพยะป่ะฮะ
ครับ อันนี้เป็นเป็นโครงการที่รับดำเนินการโดยบริษัท ทิพยประกันภัยครับ
อ๋อครับครับ ครับก็เป็นของรัฐเหมือนกันเพราะฉะนั้นสบายใจได้
ครับ ครับก็ก็เป็นตัวแทนจากการ หารือร่วมกันกับสมาคมประกันวินาศภัยบริษัทประกันภัยต่างๆแล้วก็มอบให้ทาง
ครับ
ทิพยะเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องนี้ครับ
อืมครับการไปยื่นเนี่ยจะต้องใช้เอกสารยื่นอะไรยังไงฮะ ถ้าสนใจ
ก็การการไปยื่นความประสงค์ที่จะทำประกันในส่วนนี้นะครับก็ก็หนึ่งก็จะต้องไปติดต่อที่ธกสสาขานะครับ
ครับ
ครับใกล้บ้านท่านเลยนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมไว้ก็คือ ในเรื่องของ คู่มือจดทะเบียนเรือประมง นะครับแล้วก็บัตรประชาชนนะครับของผู้ที่จะเอาประกันครับก็แค่นี้ครับ
ฮะ แค่นั้นเอง
ครับผม
โอ้แต่เดี๋ยวช่วงนี้มันอาจจะมีมันหยุดรีบไปยื่นสักมีมีหมดเขตไหมฮะ
เอ่อ ยังไม่มีกำหนดเอ่อสิ้นสุดโครงการครับก็สามารถที่จะดำเนินการได้ต่อเนื่องครับผม
ครับได้ครับเอาละครับมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมเชิญครับ
ก็เอ่อนิดเดียวสั้นๆนะครับก็เกี่ยวเนื่องกับชาวประมง
ครับ
เอ่อตอนนี้ธกสก็ร่วมกับรัฐบาลที่จะมีสินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่องของผู้ประกอบการประมงในในระยะที่สองนะครับในหลักการก็คือมีเงินทุนไปให้ในเรื่องของการปรับปรุงสภาพเรือซื้ออุปกรณ์ให้ถูกต้องตาม
อ๋อ
กฎหมายนะครับสอดคล้องกับกฎ ไอ ยู ยู ต่างๆนะครับในหลักการก็คือเป็นเอ่อเรือที่มีเรือที่ได้รับอนุญาตและขึ้นทะเบียนกับกรมประมงนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับรัฐบาลก็จะมาสมทบในเรื่องของดอกเบี้ยให้กับพี่น้องเกษตรกรที่เข้าโครงการนี้นะครับ
ครับ
ปกตินะครับธกสคิดดอกเบี้ยร้อยละเจ็ดต่อปีนะครับ คิดกับลูกค้า สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็รัฐบาลเข้ามาส่งเสริมในโครงการนี้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นทั้งเงินกู้เพื่อการหมุนเวียนหรือว่าเป็นเงินกู้เพื่อการลงทุนระยะยาวไม่เกินเจ็ดปีนะครับ
ครับ อืม
อันนี้ก็ดำเนินการมาระยะหนึ่งก็จะปิดการรับโครงการในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกหก นะครับ
ฮะ
ก็เชิญชวนพี่น้องชาวประมงที่สนใจต้องการเงินทุนนะครับ
ครับครับครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ กับช่วงแหล่งทุนนะครับคุณมานพจินาไหมผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับเอาละครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อในโครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้มีสวัสดิการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินหมายถึงตัวสินเชื่อเนี่ยนะครับ กำหนดวงเงินสินเชื่อไม่เกิน ห้าหมื่น บาท คำถามคือ คุณสมบัติเรื่องของอายุผู้ขอสินเชื่อกับระยะเวลาที่ชำระคืนเนี่ยนะครับเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยต้องมีอายุรวมกันแล้วไม่เกินเท่าไหร่คำตอบคือไม่เกินเจ็ดสิบปีนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้นะครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขึ้นรถไฟฟ้าให้คุณลดอะไรได้บ้าง ลดเวลาเดินทาง ลดการใช้รถส่วนตัว ลดการใช้น้ำมัน ลด